ช่อง เจ็ด HD เสิร์ฟความคิดถึงชุดใหญ่ นำทัพนักแสดงที่แฟนๆชื่นชอบ ละคร สาม เรื่องล้วนครบรส
จะไม่มีการแต่งงานอะไรทั้งนั้น
เจ็บที่รักแต่ไม่อาจให้เธอรู้
เริ่มที่วันจันทร์และอังคาร โซ่เวรี สุดแซ่บจัดจ้าน ความผิดพลาดครั้งใหญ่ของเขาและเธอนำมาสู่เกมแก้แค้นครั้งสำคัญ ก่อนที่บทสรุปโซ่ทองแห่งความรัก จะคล้องใจของเขาและเธอไว้ตลอดกาล
เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่ ห้ามใจ อย่างไรไม่รู้
เข้ม หัสวีร์และมุกดา นรินทร์รักษ์พ่อจ๋าแม่จ๋ากลับมาอีกครั้ง พร้อมทัพนักแสดงสุดยอดฝีมืออีกมากมาย คว้าเรตติ้งแรงสนั่นจอตอนจบสูงถึง แปดจุดหนึ่ง ในโซเชียลก็ฮอตฮิตติดเทรนด์อันดับหนึ่งมาแล้วหลายครั้ง และความน่ารักของเข้มมุก ส่งผลให้ได้ฐานแฟนคลับอีกหลายประเทศ โดยเฉพาะแฟนคลับชาวจีน ล้วนรักและติดตามผลงานของทั้งคู่มาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดละครเรื่องนี้ยังปังไม่หยุด มีการนำไปออกอากาศผ่านทางแพลตฟอร์มยอดนิยมของจีนอย่าง โยคู ดอท คอม ไต่อันดับขึ้นเป็นละครที่มีผู้รับชมสูงสุดอันดับหนึ่งไปแล้วครับ
ใครกันแน่ที่ทำร้ายกัน
ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังทั้งทีมนักแสดงทีมละคร เราก็หวังว่าทุกคนที่ได้รับชมจะชื่นชอบ แล้วผล ตอบรับก็ถือว่าดีมากๆ หลังละครจบก็ยังมีติดตามกันอยู่ ยังมีพูดถึงละครกันอยู่อย่างเงี้ยครับดีใจครับดีใจที่ทุกคนยังคิดถึงครับ
ก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ได้การตอบรับที่ดีมาตลอดตั้งแต่ตอนละครออนจนปัจจุบันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกัน
เป็นเทรนด์ทวิตเตอร์ที่ดูแล้วไม่เบื่อดูได้เรื่อยๆ เราก็เข้าไปอ่านได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
พบกับความแซ่บของเข้มมุกและทีมนักแสดงคุณภาพ บอสชนกัน มิ้นท์บรามิตา กุ๊กกิ๊กกชกร และอีกหลายคน รวมถึงความน่ารักของสองหนูน้อย น้องมาเตโอ และน้องฟอร่า เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้
ให้ฉัน หยุดคิดเรื่องเธอสักที
จากศัตรู สู่หัวใจ จากคนไม่
ความสนุกไม่มีวันหยุดไปต่อกับคืนวันพุธพฤหัสบดี เข้มเข้มจัดจ้านไปกับอั้มพัชราภา และมิกค์ ทองระย้า ในละครจากศัตรูสู่หัวใจ เชื่อดเฉือนทุกอารมณ์หดโหดหวานหวานรสชาติไม่มีแผ่ว เรตติ้งตอนจบได้ไปถึง หกจุดหนึ่ง ครับ
นายคือต้นเหตุให้น้องฉันตาย แค่ฆ่านายมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ
คุณเองต่างหาก ที่กดดันน้องตัวเอง
พี่อ้ำพี่อ้ำเป็นคนที่แบบโอ้ยเป๊ะมากๆครับผมทั้งการแสดงทั้งบททั้งแบบทำการบ้านมาเต็มที่เลยแบบที่พวกเราเห็นนะครับ แบบออกออกเลยออกมาดีมากเลยครับผมต้องต้องขอบคุณพี่อ้ำครับผม นวดนวดนวด
เมื่อกี้แกล้งอ้ำนะพอลุกทีนึงอ้ำตกเลย คือมิกเป็นคนตั้งใจทำงานมาก อันนี้พูดเรื่องจริงนะมาก แล้วก็เป็นเด็กน่ารักอัธยาศัยดีทุกคนทุกคนในกองรักเขาหมดเลยเพราะเขาซื้อของมาเส้นเราทุกวัน จะไม่รักก็ไม่ได้ เพราะว่าเรากินของเขาว่าเราจะแบบเมินเฉยต่อเขามันไม่ได้
เบื้องหน้าโหดใส่กันแต่มาดูเบื้องหลัง อ้ำกับมิกคือคู่หูคู่อำจริงๆครับ ดูพร้อมกันอีกครั้งเริ่มตอนแรกวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้
ไกลสุดขอบฟ้า ขอบน้ำทะเลกว้างใหญ่
หวานหวานกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ คืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ พบกับองครักษ์หนุ่มหล่อเท่เวียร์ ศุกลวัฒน์ในบทคามิน และเจ้าหญิงมัทนามินพีชญา ในละครล่ารักสุดขอบฟ้า ความรักของคู่นี้มีเส้นบางๆกั้นระหว่างหน้าที่ความภักดีและรักแท้ทำให้เขาต้องเลือก
คามิน เกล้ากระหม่อมเป็นองครักษ์ประจำตัวเจ้าชาย
เนี่ยเหรอสุภาพบุรุษที่สุดของรายาก็แค่ผู้ชายคลี่คลาย ที่ไม่กล้ายอมรับความรู้สึกของตัวเอง คนมันใจร้าย
พอพอ บอกให้พอไง
เรียกว่าแฟนๆ พากันอินไปกับความน่ารักกากันของนางเอก และอมยิ้มไปกับความแข็งกร้าวแต่ข้างในนุ่มลึกขององครักษ์คามินทำให้เรื่องนี้คว้าเรตติ้งตอนจบไปสูงถึง สิบสามจุดเก้า ครับ
ละครเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้าจะกลับมารีรันให้ได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นละครที่เล่นคู่กับน้องมินนะครับก็ยังคิดถึงอยู่ตลอดเลยว่าแบบโอ้โหจำได้ว่าช่วงในระยะเวลาที่เราถ่ายทำกันมันก็เป็นช่วงที่แบบสนุกมากมีความสุขมากๆเลยก็ยังไงก็ใครที่คิดถึงนะครับองครักษ์คามินคิดถึงน้องมินนะครับแล้วก็คิดถึงนักแสดงทุกๆคนนะครับแล้วก็เป็นแฟนของช่อง เจ็ด เอช ดี ต้องห้ามพลาดนะครับ
ไม่ต้องรอกันนานหลังจบเส้นทางบันเทิงพบกับเวียและมินต่อกันได้เลยครับ
ขอบน้ำทะเลกว้างใหญ่ I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.